ตรงนี้นะคะ หลังจากหาดเนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับหอดูวิว พอเราขึ้นมาปุ๊บ นี่เราก็จะเดินจากทางเนี้ยเป็นทางข้างหลัง เข้าไปที่ร้านกาแฟ คือมันสามารถเข้าได้สองทาง ร้านนี้เป็นร้านแบบร้านโปรดของอีแม่เนี่ยแหละ พาลูกมาตลอดติดสอยห้อยตาม ต้องแบบสินบนลูกประจำ ก็คือมันสามารถขับรถจากทางข้างหน้าที่เป็นถนนที่ตำบลแม่น้ำเนี่ยค่ะ เข้าก็ได้ หรือว่าถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยวเราก็เดินชมวิวเดินแบบบรรยากาศบ้านแบบ local สมุยอะค่ะ แถวนี้ก็คือ คือตำบลแม่น้ำมันจะเป็นตำบลในเกาะสมุยที่แบบไม่ได้คนพลุกพล่านเหมือนกับแต่ก่อนเขาเคยทำตลาดไนท์บาซาร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า <coughs> คนส่วนมากเหมือนแบบเป็นชาวบ้านไม่ได้เป็น tourist อะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่อยากให้มีความแบบเสียงดังเยอะ เขาก็เลยบอกว่าอ้าวไม่เอาตลาดแล้ว ตลาดก็เลย move ไปอยู่ที่ตำบลบ่อผุด ห่างจากที่นี่ไปประมาณสิบนาทีขับรถอะไรเงี้ยทำให้ที่มันก็เลยเงียบเงียบแบบเงียบมาก อันนี้ช่วงกลางวันก็ยิ่งเงียบ แต่กลางคืนเราก็ไม่ค่อยออกมานะ เดี๋ยวจะลองพยายามปลีกตัวจากลูกออกมาเดินดูนะ อ่ะ อัดอีกนิดนึง ซีนาย เมื่อกี้ซีนายบอกว่าคิดถึงใครนะ
คิดถึงพารัน
คิดถึงพารันเพื่อนรักเหรอ คิดถึงมากแค่ไหนอะกี่วันนะ
คิดถึงร้อยวัน
ร้อยวันเลยเหรอ โอ้โห พารันคงดีใจนะ อยากเจอพารันไหม
ล้านวันเลย
ล้านวันเลยเหรอ โอ้โห ถ้าเจอพารันจะบอกพารันว่าอะไรเนี่ย
รักพารันล้านวันเลย
รักพารันล้านวัน โอ้โห ไหน mini heart ได้ไหมอะ mini heart ทำเป็นไหม อย่างเงี้ย mini heart อะอย่างเงี้ยทำดิ โอ้โห
ทำเป็น
ทำเป็นนะ ให้พารันใช่ไหม โอเค เดี๋ยวส่งให้พารันนะคะ บ๊ายบาย